รู้จักคาร์บ รู้จักนับ ปรับสมดุล ควบคุมเบาหวาน หนังสือจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทย และสมาคมผู้ให้ความรู้โรคเบาหวาน การนับคาร์โบไฮเดรตเพื่อป้องกันและควบคุมเบาหวาน คาร์โบไฮเดรตคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร คาร์โบไฮเดรตเป็นหนึ่งในสารอาหารหลักที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบ เมื่อรับประทานเข้าไปในร่างกายแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด ขณะเดียวกัน ตับอ่อนจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาในเลือด เพื่อนำน้ำตาลเข้าไปในเซลล์และอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย เพื่อใช้เป็นพลังงาน สำหรับผู้ที่ไม่เป็นเบาหวานนั้น เมื่อรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่พอดีกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน ตับอ่อนก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อตอบสนองต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นหลังมื้ออาหาร ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติ สำหรับผู้เป็นเบาหวานชนิดที่สอง ที่มีภาวะดื้ออินซูลิน ตับอ่อนสามารถหลั่งอินซูลินออกมาทำงานได้ แต่ประสิทธิภาพในการทำงานหรือการออกฤทธิ์ที่เซลล์ในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เสื่อมไป หรือผู้เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ที่มีสาเหตุเกิดจากกลุ่มเบต้าเซลล์ในตับอ่อนเสื่อมสลายไป ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ ทำให้ร่างกายขาดอินซูลิน เซลล์ต่างๆจึงไม่สามารถรับน้ำตาลเข้าไปใช้เป็นพลังงานได้ ดังนั้น ผู้เป็นเบาหวานทั้งสองกลุ่มนี้ หลังรับประทานอาหารเข้าไปแล้วจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าคนปกติ การทำให้ระดับน้ำตาลลดลงมาให้ใกล้เคียงปกติเร็วที่สุด จึงขึ้นอยู่กับความสมดุลของปริมาณอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ยาที่ใช้ และกิจวัตรประจำวัน การนับคาร์โบไฮเดรตจึงมีส่วนสำคัญต่อผู้เป็นเบาหวานที่จะต้องทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติ จะทำให้สามารถควบคุมให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกติ หรือเป็นไปตามเป้าหมายของการรักษาได้ดีกว่า ในผู้ใหญ่ วัยรุ่นทั่วไป หรือผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน การรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับกิจวัตรประจำวัน รวมถึงการใช้พลังงานที่ใกล้เคียงกับพลังงานที่ได้รับจากอาหาร จะช่วยให้รักษาน้ำหนักตัวให้คงที่ได้ ไม่เกิดภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วน ที่จะนำไปสู่ภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานชนิดที่สอง และไม่ทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารต่างๆ จนเกิดทุพโภชนาการ ผอม หรือสุขภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรง ดังนั้น ผู้เป็นเบาหวานทุกสาเหตุ ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน และผู้ที่รักสุขภาพ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอาหาร วงเล็บการนับคาร์โบไฮเดรต ยาที่ใช้รักษา วงเล็บยาอินซูลิน ยารับประทานลดระดับน้ำตาล ยากระตุ้นตับอ่อนผลิตอินซูลิน และยาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และกิจวัตรประจำวัน เพื่อจัดการให้เกิดกระบวนการที่สมดุลของอินซูลิน คาร์โบไฮเดรต และระดับน้ำตาลในเลือดในแต่ละวัน มารู้จักอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต สำหรับผู้เป็นเบาหวาน การรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต ควรต้องมีการวางแผนทั้งปริมาณและชนิดของอาหาร โดยหมวดอาหารต่อไปนี้มีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบ หนึ่ง ข้าวแป้งและธัญพืชต่างๆ ได้แก่ ข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวสาลี ข้าวโพด ขนมปัง เผือก มัน และลูกเดือย เป็นต้น สอง ผลไม้และน้ำผลไม้ต่างๆ สาม นมและผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิด สี่ ผักหัวหรือผักที่มีแป้งมาก ได้แก่ แครอท ฟักทอง เมล็ดถั่วลันเตา เป็นต้น ห้า ขนม เบเกอรี่ และผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวต่างๆ หก เครื่องดื่มทุกชนิดที่เติมน้ำตาล นอกจากนี้ คาร์โบไฮเดรตยังสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง คาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเชิงเดี่ยว ประเภทโมโนแซคคาไรด์หรือซิมเพิลคาร์โบไฮเดรต เป็นกลุ่มอาหารคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมและแตกตัวเป็นน้ำตาลในเลือดได้อย่างรวดเร็ว ได้แก่ กลูโคส ฟรุกโตส ซูโครส และมอลโตส เป็นต้น อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้มีผลทำให้ผู้เป็นเบาหวาน ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน และคนอ้วน มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้เร็วทันที หลังจากดื่มหรือรับประทาน และจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยาก อีกทั้งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน แต่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการอื่นๆ ดังนั้นจึงแนะนำให้หลีกเลี่ยงหรืองดลดการรับประทานอาหารกลุ่มนี้ให้น้อยที่สุด ตัวอย่างอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่น เครื่องดื่มน้ำอัดลม น้ำหวาน หรือเครื่องดื่มรสหวานต่างๆ อย่างไรก็ตามคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้จะใช้ในกรณีการแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือไฮโปไกลซีเมีย สำหรับผู้เป็นเบาหวาน ได้แก่ น้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลซูโครส ในเครื่องดื่มต่างๆ แต่ก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม คือ ใช้คาร์โบไฮเดรต สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ตัวอย่างเช่น น้ำหวานเข้มข้น สอง ช้อนโต๊ะ น้ำผลไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร หรือเม็ดกลูโคส หรือกลูโคสแท็บเล็ต สี่ เม็ด สำหรับการแก้ไขในแต่ละครั้ง หรือตามคำแนะนำของแพทย์และทีมสหสาขา กลุ่มที่สอง คาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเชิงซ้อน โพลีแซคคาไรด์ หรือ คอมเพล็กซ์คาร์โบไฮเดรต เป็นกลุ่มอาหารคาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเชิงซ้อน และบางชนิดอาจมีปริมาณใยอาหารมาก จึงดูดซึมและแตกตัวเป็นน้ำตาลในเลือดได้ช้ากว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ยกตัวอย่างเช่น ข้าวแป้งชนิดต่างๆ นมรสจืดหรือรสธรรมชาติ ธัญพืชต่างๆ และผักที่มีแป้ง เป็นต้น อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้เหมาะสำหรับผู้เป็นเบาหวานและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว จึงแนะนำให้รับประทานอาหารในกลุ่มนี้เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม หัวข้อถัดไป แล้วเราจะนับคาร์โบไฮเดรตได้อย่างไร อาหารคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วน หรือเรียกย่อๆว่า หนึ่งคาร์บ มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตโดยเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบแปด กรัม วงเล็บปริมาณนี้ไม่ใช่น้ำหนักอาหาร การนับคาร์โบไฮเดรตหรือการนับคาร์บเป็นเทคนิคการวางแผนมื้ออาหารของผู้เป็นเบาหวานเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เป็นเบาหวานทราบปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่สามารถรับประทานได้ในแต่ละมื้อ โดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเกินปกติ ในอาหารแต่ละชนิดมีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบในปริมาณที่แตกต่างกัน จึงมีวิธีการนับคาร์โบไฮเดรตดังนี้ หนึ่ง การวางแผนมื้ออาหาร ทั้งมื้อหลักและมื้อว่างตามความเหมาะสมและตามความต้องการของร่างกาย โดยจะต้องทราบปริมาณอาหารที่ควรรับประทานในแต่ละมื้อ ถ้าผู้เป็นเบาหวานไม่ทราบปริมาณอาหารของตนเอง ให้ขอคำแนะนำจากนักกำหนดอาหาร หรือนักโภชนาการ หรือแพทย์ผู้รักษาได้ สอง เรียนรู้ชนิดและปริมาณคาร์โบไฮเดรตในอาหารแต่ละชนิด โดยคนส่วนมากจะทราบว่าอาหารกลุ่มแป้ง เช่น ข้าวสวย ข้าวต้ม ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ เส้นหมี่ และข้าวโพด เป็นต้น เป็นกลุ่มอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต แต่ไม่ทราบว่าอาหารชนิดอื่นๆ เช่น ผลไม้ นม ขนมหวาน อาหารกลุ่มขนมปัง เบเกอรี่ ขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มต่างๆ ก็เป็นอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเช่นกัน เมื่อรับประทานเข้าสู่ร่างกายจึงมีส่วนทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ดังนั้นการเรียนรู้วิธีการอ่านฉลากโภชนาการโดยละเอียด การเข้าใจคำศัพท์อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต รวมถึงหาความรู้จากหนังสือที่มีข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณคาร์โบไฮเดรตในอาหารด้วย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สาม ฝึกการชั่งตวงอาหาร เพื่อให้การนับคาร์โบไฮเดรตมีความถูกต้องและแม่นยำ ผู้เป็นเบาหวานควรมีการฝึกชั่ง ตวง หรือกะปริมาณอาหารที่ตนเองรับประทาน โดยใช้อุปกรณ์ เช่น ทัพพี ช้อนกินข้าว หรือถ้วยตวง ในการชั่งตวง ข้าว แป้ง และผลิตภัณฑ์จากข้าวแป้ง เป็นต้น ในระยะแรกควรฝึกให้เกิดความชำนาญ หรือเกิดประสบการณ์จนสามารถจำปริมาณที่ถูกต้องได้ หัวข้อถัดไป ใครบ้างที่ควรนับคาร์โบไฮเดรต การนับคาร์โบไฮเดรตสามารถใช้ได้กับผู้ที่เป็นเบาหวานทุกคน ไม่เพียงแต่ผู้เป็นเบาหวานที่ฉีดอินซูลินเท่านั้น ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ผู้ต้องการลดน้ำหนัก หรือผู้ดูแลสุขภาพที่ต้องการรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็สามารถใช้วิธีการนับคาร์โบไฮเดรตได้ ดังนี้คือ กลุ่มแรก ผู้เป็นเบาหวานที่ต้องฉีดอินซูลิน ผู้เป็นเบาหวานที่ต้องฉีดอินซูลิน ได้แก่ ผู้เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ผู้เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ และผู้เป็นเบาหวานชนิดที่สองบางรายที่ต้องใช้อินซูลินสำหรับมื้ออาหาร ควรทราบปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่จะรับประทานในแต่ละมื้อและในแต่ละวัน ทั้งนี้สามารถขอคำแนะนำจากแพทย์ หรือนักกำหนดอาหาร หรือนักโภชนาการเกี่ยวกับสัดส่วนอินซูลินต่อคาร์โบไฮเดรต หรือ Insulin to Carbohydrate Ratio เพื่อให้สามารถคำนวณปริมาณคาร์โบไฮเดรตในอาหารแต่ละมื้อให้พอเหมาะกับยาฉีดอินซูลิน กลุ่มที่สอง ผู้เป็นเบาหวานชนิดที่สอง การนับคาร์โบไฮเดรตสามารถนำมาใช้กับผู้เป็นเบาหวานชนิดที่สอง ที่ไม่ต้องฉีดยาอินซูลินได้เช่นกัน เนื่องจากการทราบปริมาณคาร์บที่ตนเองจะต้องรับประทานในแต่ละมื้อ การเลือกเมนูอาหารร่วมกับควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้ใกล้เคียงกัน ไม่ให้มากหรือน้อยเกินไปในแต่ละมื้อ สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และควบคุมน้ำหนักให้คงที่ ไม่ทำให้อ้วนหรือผอมเกินไปอีกด้วย กลุ่มถัดไป ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วน จะมีความเสี่ยงการเกิดเบาหวาน การลดน้ำหนักจะลดความเสี่ยงได้ โดยส่วนมากจะเน้นที่การควบคุมอาหาร ซึ่งการจำกัดปริมาณคาร์บและเลือกประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ดี คือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการแปรรูปน้อย และมีใยอาหารสูงในอาหารในแต่ละมื้อ จะช่วยให้น้ำหนักลดลง กลุ่มสุดท้าย ผู้ดูแลสุขภาพที่ต้องการรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพที่มีความเข้าใจเรื่องอาหารสุขภาพ การรับประทานปริมาณอาหารให้ได้พลังงานรวมที่เพียงพอและเหมาะสมกับกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงควรทราบปริมาณคาร์โบไฮเดรตในแต่ละมื้อ จะสามารถรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เนื่องจากจะช่วยป้องกันเบาหวานและมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ หัวข้อถัดไป ดัชนีมวลกาย Body Mass Index หรือใช้ตัวย่อ บี เอ็ม ไอ ในปัจจุบันมีเกณฑ์การคำนวณที่เรียกว่าดัชนีมวลกาย ซึ่งใช้ในคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วัยรุ่นชายหญิงที่ผ่านวัยเจริญเติบโตแล้ว โดยส่วนสูงเพิ่มขึ้นน้อยกว่า สอง เซนติเมตรต่อปีแล้ว ผู้เป็นเบาหวาน หรือผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน รวมทั้งคนปกติ สามารถใช้สูตรนี้คำนวณเพื่อประเมินความอ้วนผอมของตนเอง และใช้เป็นแนวทางในการรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน โดยมีวิธีการคำนวณค่าดัชนีมวลกาย มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตร คือ ค่าดัชนีมวลกายเท่ากับ น้ำหนักวงเล็บเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร ยกกำลังสอง โดยที่คนที่จัดว่าผอมจะมีค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุด ห้า ส่วนผู้ที่มีความสมส่วนจะมีระดับดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกิน จะมีค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า สำหรับผู้ที่มีภาวะอ้วน จะมีค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้า สำหรับผู้ที่มีภาวะอ้วนอันตราย จะมีค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรขึ้นไป ค่า บี เอ็ม ไอ ของผู้ใหญ่ที่แนะนำควรมีค่าอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร กรณีที่พบว่าดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์หรือทีมสหสาขา เพื่อพิจารณาการปรับอาหาร รวมถึงการเพิ่มหรือลดจำนวนคาร์โบไฮเดรตในแต่ละวันได้ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ทุกท่านควรมาเรียนรู้การนับคาร์โบไฮเดรตกันเถอะ เริ่มเรียนไปทีละบทอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ ก็จะช่วยให้สุขภาพดีได้ บทที่สอง อุปกรณ์และเครื่องมือในการนับปริมาณคาร์โบไฮเดรต การนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตในอาหารหรือการนับคาร์บ สิ่งสำคัญในการนับคาร์บให้ถูกต้องและแม่นยำ คือการเรียนรู้ปริมาณหรือ portion size ของอาหาร โดยปริมาณของคาร์โบไฮเดรตจะขึ้นกับขนาดหรือหน่วยบริโภค serving size ของอาหาร จึงจำเป็นต้องอาศัยการชั่งน้ำหนัก การตวง หรือการวัดขนาดด้วยเครื่องมือต่างๆ เช่น เครื่องชั่งน้ำหนัก ถ้วยตวง ช้อนตวง ทัพพี หรือไม้บรรทัด เป็นต้น ซึ่งในช่วงแรกของการนับคาร์บ การตวง และการวัดขนาดของอาหารที่จะรับประทาน มีความจำเป็นที่จะช่วยให้สามารถกะปริมาณคาร์บให้ได้ใกล้เคียงหรือถูกต้องมากขึ้น เมื่อฝึกใช้เครื่องมือในการตวงและวัดจนเกิดความชำนาญ ก็สามารถที่จะใช้วิธีการกะปริมาณคาร์บด้วยสายตาได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตวงวัด นอกจากอุปกรณ์และเครื่องมือในการตวงวัดแล้ว ยังควรเรียนรู้ถึงอักษรย่อและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้เป็นหน่วยตวงวัดอีกด้วย ได้แก่ การตวงน้ำหนักของแข็ง อักษรย่อ มม้ากอไก่ จุด หมายถึง มิลลิกรัม อักษรย่อกอไก่ จุด หมายถึง กรัม อักษรย่อ ชอช้าง ชอช้าง จุด หมายถึง ช้อนชา อักษรย่อ ชอช้าง ตอเต่า จุด หมายถึง ช้อนโต๊ะ อักษรย่อ ถอถุง ตอเต่า จุด หมายถึง ถ้วยตวง การตวงปริมาตรของเหลว อักษรย่อ มม้า ลอลิง จุด หมายถึง มิลลิลิตร การวัดขนาด อักษรย่อ ซอโซ่ มม้า จุด หมายถึง เซนติเมตร อักษรย่อ วงกลมมีขีดตรงตัดผ่านในแนวเฉียงจากขวาบนไปซ้ายล่าง หมายถึง เส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อไปเป็นภาพตัวอย่างอุปกรณ์และเครื่องมือในการชั่ง ตวง วัด ผู้ฟังสามารถดูภาพประกอบจากผู้ทำคลิปได้นำภาพขึ้นประกอบการบรรยายด้วยนะคะ ภาพแรก ถ้วยตวงขนาดต่างๆ จะมีตั้งแต่ขนาด หนึ่ง ถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวง เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หรือช้อนตวงขนาดต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หนึ่ง ช้อนชา เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ภาพถ้วยตวงหรือ อ่า ภาพถ้วยตวงของเหลว แล้วแต่ขนาดของถ้วยตวงที่ใช้ ซึ่งจะมีมากมายหลายขนาดตามแต่ที่ต้องการ ภาพถัดไปเป็นแก้วน้ำขนาด สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ซึ่งแก้วแต่ละขนาดขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่าน ภาพไม้บรรทัด ภาพจานใส่ผลไม้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดจุดห้า นิ้ว ภาพจานขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า นิ้ว ชามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า นิ้ว ภาพทัพพี ช้อนชา ช้อนกินข้าวหรือช้อนสั้น จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และภาพเครื่องชั่งอาหาร สำหรับคลิปนี้จะประกอบด้วยบทที่หนึ่งและบทที่สองของหนังสือเล่มนี้ ดังที่ได้อ่านมาแล้ว สามารถติดตามบทถัดไปได้ในคลิปหน้า และหากท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ